เราก็จะมาทดสอบนะครับ ดี เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับขนาดดอก สามจุดแปด เรามาลองดูกันว่าตัวนี้ขันไหวไหมครับ ไขควงไร้สายนะครับรุ่น ดี เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ดี ดับเบิลยู นะครับตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ สามจุดหก โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หก นิวตันนะครับความเร็วรอบอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เราก็จะมาเรามาลองดูกันว่าตัวนี้ขันไหวไหมครับขนาดดอกเกลียวปล่อยก็ประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่ มิลประมาณนี้นะครับก็สองลักษณะครับสั้นยาวอันนี้ชิ้นงานเราจะไม่มีรูนำนะครับคือขันเข้าไปเลยเรามาเริ่มจากดอกเล็กก่อน ครับแล้วเรามาลองดอกนี้ต่อ ตอนนี้ก็ตัวยาว นะครับจากการทดลองเราจะเห็นนะครับว่าเราสามารถขันเกลียวปล่อยขนาด สามจุดแปด มิลหรือประมาณ หนึ่งทับแปด นิ้วได้นะครับก็ประมาณหนึ่งหุนนะครับตัวนี้ซึ่งถ้างานเล็กกว่านี้มันก็จะทำงานได้ง่ายๆเลยนะครับพวกขันแผงวงจรขนาดเล็กพวกนี้ก็ทำงานสะดวกกว่านะครับ เพราะเวลาจับก็ท่านี้ได้เลยถ้าใครไม่สะดวกก็งอ จับได้หลายท่านะครับ แต่ท่านี้สะดวกสุดอันนี้แล้วแต่หน้างานนะครับว่าสะดวกแบบไหนในกรณีถ้าแบตหมดเนี่ยเราก็ใช้ตัวมันขันได้เลยมันก็กลายเป็นไขควงมือไป ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าไม่ใช้ก็ ผ่อนแรงก็กดเอา